สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ Plitvice มรดกแห่งโครเอเชีย ดินแดนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว Plitvice Lakes National Park จึงเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในโครเอเชีย ล้อมรอบไปด้วยหุบเขา ป่า น้ำตก และทะเลสาบที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากที่สุด ที่แห่งนี้มีทะเลสาบรวมกันถึง สิบหก ที่นะคะ น้ำที่นี่ก็จะเป็นสีเขียวมรกต และก็จะเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลของที่นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติ Plitvice ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทะเลสาบของที่นี่จะมีความสูงต่ำลดหลั่นกันไป ดังนั้นน้ำที่ตกลงมาจะมองดูเหมือนน้ำตกเล็กๆ ไหลลงสู่ท้องทะเลสาบ เป็นชั้นๆ มีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ช่วงที่น่ามาเที่ยวมากที่สุดคือช่วงเมษาถึงเดือนสิงหา ช่วงนั้นน้ำเยอะมากสุดๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็อาจจะเจอฝนนิดหน่อย หรือจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ เราก็จะได้เห็นใบไม้ผลิที่มีสีสันแตกต่างกันไป ให้ความสวยงาม ดังนั้นที่นี่จึงมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ เรามาเที่ยวที่นี่กันช่วงต้นเดือนกันยา ซึ่งก็หมายถึงเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีน้ำให้เห็นมากมาย และมีความสวยงาม ส่วนเรื่องการเดินทางเที่ยวในอุทยานก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเขาจะทำสะพานเล็กๆ ให้เราเดินไต่ไปตามไหล่เขาเพื่อชมอุทยานนะคะ หรือถ้าใครไม่กลัวความสูง ก็สามารถเดินไต่ขึ้นไปตามไหล่เขาไปชมวิวบนยอดเขาได้สวยงามมากๆ และเห็นทะเลสาบได้อย่างทั่วถึงเลยล่ะค่ะ แต่ที่นี่จะเสียค่าเข้าชมอุทยานนะคะ คนละ สี่สิบ ยูโร ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองล่ะค่ะ หากใครได้มาสัมผัสที่นี่ จะหลงรักมนต์เสน่ห์เมืองแห่งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวของประเทศโครเอเชีย ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ